สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิลินทร์ อารีรักษ์สกุลค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2เลขที่ 15 ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องตารางธาตุแบบมีเทคนิคค่ะ หมู่ 1A Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หนูจะจำเป็นลีนาเก็บริบบิ้นสีส้มจากฝรั่งเศสค่ะ หมู่ 2A Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หนูจะจำเป็น B Max เขาซีเรียสจนบ้าแล้ว หมู่ 3A B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Nh นิฮอนเนียม หนูจะจำเป็นบ้านอลูมิเนียมเก็บแกลลอนในไทยนะ หมู่ 4A C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทิน ดีบุก Pb ลีด ตะกั่ว Fl ฟลูออเรียม หนูจะจำเป็นคาร์บอนและซิลิคอนเจอดีบุก ตะกั่วบนพื้น หมู่ 5A N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิก สารหนู Sb แอนติโมนี พลวง Bi บิสมัท Mc มอสโคเวียม หนูจะจำเป็นน้าพูดว่าสารหนูพลวงใบมอส หมู่ 6A O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po โพโลเนียม Lv ลิเวอร์มอเรียม หนูจะจำเป็นออกซิเจนและซัลเฟอร์เห็นสีที่โพโลเนียมทิ้ง หมู่ 7A F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทิน Tn เทนเนสซีน หนูจะจำเป็นฟลูออรีนและคลอรีนเห็นโบรมีน ไอโอดีน แอสทาทิน และเทนเนสซีนค่ะ หมู่ 8A He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn แรดอน Og โอกาเนสัน หนูจะจำเป็นฮีเลียมและนีออนรู้สึกอากาศร้อน จึงบอก Og